ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ 100 เมตรสุดท้ายเช็คโปรแกรมลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก 8 นัดท้ายลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลใครหนักกว่าลิเวอร์พูลนำโด่ง 12 แต้มก่อนเข้าสู่ 8 เกมสุดท้ายในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก 2024-2025 ขณะที่อาร์เซนอลต้องลุ้นให้หงส์แดงสะดุดอย่างน้อย 4 นัด พร้อมเช็คโปรแกรมโค้งสุดท้ายของทั้งสองทีม ใครเจองานยากกว่ากันหลังจากที่อาร์เซนอลคว้า 3 คะแนนในเกมคว่ำฟูแล่มทำให้หงส์แดงต้องแบกรับแรงกดดันในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้รับมือเอเวอร์ตันและพวกเขาก็เกือบเสียท่าให้กับคู่อริร่วมเมืองในครึ่งแรกแต่สุดท้ายดิโอโก้โชต้าสวมบทฮีโร่ซัดประตูชัยในครึ่งหลังทำให้ทีมเก็บชัยชนะสุดสำคัญได้สำหรับตอนนี้สถานการณ์ในการลุ้นแชมป์ลีกเข้าสู่ช่วงทางตรงหรือ 100 เมตรสุดท้ายแล้วโดย 8 เกมต่อจากนี้มีความหมายกับทั้งสองสโมสรอย่างมากโดยเฉพาะลิเวอร์พูลซึ่งพวกเขาต้องการเพียง 13 แต้มจากทั้งหมด 24 คะแนนก็สามารถการันตีแชมป์พรีเมียร์ลีกทันที ขณะที่อาร์เซนอลต้องเจอกับเงื่อนไขที่แสนยากลำบากเพราะพวกเขาต้องคว้าชัยชนะให้ได้ทุกเกมและลุ้นหงส์แดงสะดุดอย่างน้อย 4 แมตช์เพื่อพลิกสถานการณ์ในการคว้าแชมป์แน่นอนว่าฟุตบอลลูกกลมๆอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้แม้นักวิจารณ์และบรรดากูรูลูกหนังต่างเชื่อว่าลิเวอร์พูลได้เปรียบมากโขแต่กระนั้นพวกเขาก็ห้ามประมาทเพราะโปรแกรมที่เหลืออยู่ก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายสำหรับทัพปืนใหญ่นอกจากโปรแกรมลีกที่เหลืออยู่แล้วพวกเขายังมีงานหนักในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ต้องปะทะราชันชุดขาวเรอัลมาดริดในรอบ 8 ทีมสุดท้ายและนี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับพวกเขาในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเช่นกันเนื่องจากลูกทีมของกุนซือมิเกลอาร์เตต้ามีเกมกลางสัปดาห์ลงเล่นอย่างน้อย 2 แมตช์ถ้าชนะเรอัลมาดริดก็ต้องแข่งรอบต่อไปอีกทำให้ลูกทีมของเขาได้พักน้อยกว่าลิเวอร์พูลที่ไม่มีเกมอื่นนอกจากพรีเมียร์ลีกเท่านั้นทำให้พวกเขาได้พักเต็มที่ ยิ่งไปกว่านั้นทั้งสองทีมมีโปรแกรมต้องตัดแต้มกันในช่วงเดือนเมษายนจากโปรแกรมเดิมที่กำหนดไว้ซึ่งมีความสำคัญอย่างมากแต่กระนั้นเกมนี้อาจจะไม่มีความหมายถ้าหากเดอะเรดสามารถคว้าชัยชนะ 4 เกมก่อนหน้านั้นและเดอะกันเนอร์ดันสะดุด สำหรับช่วงทางตรงสุดท้ายในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ระหว่างลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลหวังว่าเมื่อจบเกมแม็กกาจะไม่เป็นอะไรมากและทุกอย่างจะดีสำหรับเขาแต่บางครั้งอะดรีนาลีนก็ทำให้คุณผ่านมันไปได้ถ้าคุณได้นอนหลับบางทีคุณอาจรู้สึกถึงบางอย่างเพราะฉะนั้นเราจะทำการประเมินเขาอย่างละเอียดอีกครั้ง เกี่ยวกับความผิดพลาดของ VAR ในจังหวะเสียบของเจมส์ทาร์คอฟสกี้ในลีกทั้งหมดมีการผิดพลาดเกิดขึ้นเสมอแต่ผมทำผิดพลาดในการจัดทีมผมรู้สึกเหมือนกับว่าเดวิดมอยไม่พอใจหลังเกมแต่เขากลับเข้าไปข้างในบางทีอาจจะมีประสบการณ์มากกว่าผมด้วยซ้ำในจุดนี้ เกี่ยวกับประตูของดิโอโก้โชตาผมเคยมีประสบการณ์เสียประตูแบบนี้ที่เฟเยนูร์ดในเกมกับแอตเลติโกมาดริดจากนั้นไลน์แมนก็ยกธงขึ้นและ VAR ก็บอกว่านักเตะไม่ล้ำหน้าผมไม่เห็นด้วยกับสิ่งนั้นเลยช่องว่างเกี่ยวกับกฎนี้ถูกบังคับใช้ซึ่งดีสำหรับเราแต่ผมก็ไม่ชอบกฎนั้นเช่นกัน เกี่ยวกับการเผชิญหน้ากับฟูแล่มความทรงจำในเกมนัดที่แล้วของผมก็คือพวกเขาควรจะได้ใบแดงในครึ่งแรกแต่ความทรงจำที่ดีมากๆก็คือเราเล่นได้อย่างเหลือเชื่อด้วยผู้เล่น10คนแต่ในช่วง10นาทีแรกเมื่อฟูแล่มลงเล่น 11-11 ฟูแล่มเล่นได้ดีมากพวกเขาเป็นทีมที่ดีจริงๆบางทีอาจจะ3หรือ4เกมที่สกอร์ชัดเจนมากช่วง15นาทีสุดท้ายไม่มีปัญหาเกมอื่นๆของเราเกือบทั้งหมดสูสีกันมากนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผมต้องยกเครดิตให้กับนักเตะมากที่พวกเขาต้องต่อสู้เพื่อชัยชนะทุกครั้งจากที่ผ่านมาเกี่ยวกับการลุ้นแชมป์ใน8เกมที่เหลือจากนี้เมื่อเหลืออีก8เกมทุกครั้งมันจะกลายเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่เสมอเริ่มตั้งแต่การเจอฟูแล่มในวันอาทิตย์ซึ่งพวกเขามีฤดูกาลที่ดีเราไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับทฤษฎีเราต้องเล่นให้ดีที่สุดเหมือนเกมเมื่อวานเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดมีหลายอย่างเกิดขึ้นได้ในเกมเมื่อวานนี้เราสัมผัสได้ว่าการชนะเกมพรีเมียร์ลีกนั้นยากแค่ไหนเดวิดมอยส์เองก็สมควรได้รับเครดิตอย่างมากสำหรับการจัดทีมและความยากลำบากที่พวกเขาทำให้เราได้ไม่แพ้มา9เกมแล้วเป็นเรื่องดีสำหรับเราที่เอาชนะพวกเขาได้ในที่สุดผมอยากจะลงเล่นในรอบก่อนรองชนะเลิศของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่เราเล่นกับ PSG ตอนนี้นักเตะต้องทุ่มเทมากขึ้นในการฝึกซ้อมเพราะพวกเขาเหลือเพียงสิ่งเดียวแล้วในเวลานี้เนื่องจากช่วงฝึกซ้อมก่อนหน้านี้เป็นเพียงการให้พวกเขาอยู่ในร่างกายที่เหมาะสมในแต่ละเกมของฤดูกาลนี้เท่านั้น ฟานไดเร้าหงลุยต่อบุกฟูแล่มอาทิตย์นี้เฟอร์กิล ฟาน ไดค์กัปตันลิเวอร์พูลเรียกร้องให้ลูกทีมรักษาสมาธิและเดินหน้าลุ้นแชมป์ต่อหลังเอาชนะเอเวอร์ตัน 1-0 เกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้เมื่อคืนที่ผ่านมาผลงานการเอาชนะทอฟฟี่ทำให้ทีมของอาร์เนอร์ สล็อตหนีห่างอาร์เซนอล 12 แต้มก่อนลงสนาม 8 เกมสุดท้ายของฤดูกาลฟาน ไดค์กล่าวว่าทุกคนอยากมาอยู่ในตำแหน่งของเราทั้งนั้นตอนนี้เราต้องลุยกันต่อรักษาหัวจิตหัวใจแบบเดิมที่เราทำมาตลอดทั้งฤดูกาลเอาไว้ เราต้องไปลุยกันต่อเรามีเกมยากที่ลอนดอนในวันอาทิตย์นี้พบฟูแล่ม คลาสของแชมป์โลก The Red Men TV รายงานว่าจังหวะที่ดาร์วิน นูนเญซปะทะกับจอร์แดน พิคฟอร์ดในนาทีที่ 88 ของเกม และกระเด็นออกนอกสนามข้างหลังประตูไป ในขณะที่นูนเญซกำลังนอนแบบเจ็บปวดอยู่นั้นอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์เพื่อนซีของเขาก็เดินเข้าไปหาและบอกให้เข้ามานอนเจ็บในสนามแทนที่จะเป็นนอกเขตในสนาม แน่นอนว่านี่เป็นหนึ่งในแท็กติกที่สำคัญจริงๆ เพราะนี่คือช่วงท้ายเกม และการเล่นกับเวลาก็เป็นเรื่องที่ดีอย่างมาก นอกจากจะลดความกดดันของเพื่อนร่วมทีมลง ยังลดความกระหายและดับเครื่องใส่นักเตะเอเวอร์ตันได้ดีอีกด้วย และสิ่งนี้ทำให้แมคอัลลิสเตอร์ได้รับคำชื่นชมจากอาร์เนอร์เฮดโค้ชลิเวอร์พูลหลังจบเกมด้วยว่าแท็กติกในลักษณะนี้ส่วนใหญ่แล้วนักเตะอเมริกาใต้มักที่จะทำได้ดี และเข้าใจในสถานการณ์แบบนี้เสมอ อิบราฮิมา โกนาเต้เซนเตอร์ลิเวอร์พูลบ่นน้อยใจกับการยืนคู่กับเฟอร์กิล ฟาน ไดค์ในตำแหน่งกองหลัง เพราะได้รับความสนใจน้อยกว่าทั้งที่เล่นดีเหมือนกัน เซนเตอร์หอคอยคู่เป็นกำลังหลักของหงแดงที่พาทีมรั้งตำแหน่งจ่าฝูง และเดินหน้าเตรียมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ โคนาเต้ทำผลงานโดดเด่นมาตลอดและช่วยฟาน ไดค์เก็บคลีนชีทได้อีกครั้งในเกมชนะเอเวอร์ตัน 1-0 เมื่อคืนที่ผ่านมา ดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสบ่นแบบฮาๆถึงการจับคู่กับกัปตันทีมว่ามันบ้ามากเลยว่าผมควรได้ตำแหน่ง Man of the Match สักกี่หนดีในฤดูกาลนี้ การเล่นกับเฟอร์กิลก็ดีแหละ เพราะเขาคือนักเตะที่เก่งมากๆ แต่บางคนคนที่ดูเกมก็คิดว่ามีแต่เฟอร์กิลที่ลงเล่น ไม่ใช่เลยผมก็กำลังลงเล่นด้วย ผมมีเกมที่ยอดเยี่ยมเหมือนกันนะ แต่ไม่เลยมันเพราะเฟอร์กิล ผมไม่ได้อิจฉาริษยาหรอกนะ แต่ลองไปดูเกมสิ คุณจะได้เห็นความจริงทุกอย่าง กับเฟอร์กิลนั้นเรารู้ว่าเขาเก่งขนาดไหน เขาพิเศษอย่างไร และเขาทำอะไรมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา เขาเก่งมาก ผมก็ได้บางอย่างจากเขามา เขาให้คำแนะนำกับผมเยอะมากตอนที่ผมย้ายมาสโมสร เหมือนที่ผมเคยพูดไปก่อนนี้ ผมจะเก่งกว่านายในวันใดวันหนึ่ง นั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงทำงานหนักในทุกๆวัน เพื่อประสบความสำเร็จในสิ่งนี้ เจมส์ เพียร์สจาก The Athletic ยืนยันเรื่องภาพหลุดของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ที่ท่าเรืออัลเบิร์ตด็อกส์ในเมืองลิเวอร์พูลนั้นไม่เกี่ยวข้องเลยกับสถานการณ์สัญญาของเขา บอกตามตรงผมไม่ค่อยชอบที่จะทำให้ความผิดหวังของใครจบลง แต่เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ในเรื่องการต่อสัญญาของโมซาลาห์แต่อย่างใดเลยตามที่ข่าวลือกันก่อนหน้านี้ แต่สิ่งนี้มาจากการถ่ายทำสำหรับแอ็กซ่าเมื่อบ่ายวันจันทร์ที่ผ่านมา และโดมินิก โซโบสไลกับซาลาห์เข้าร่วมบันทึกภาพยนตร์ร่วมกับเด็กๆในท้องถิ่น และเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการเจรจาสัญญาใดๆจริงๆ เจมส์เพียสจากเดียเลติกยืนยันดาร์วิน นูนเญซมีโอกาสย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลสูงมากในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่นั่นก็ขึ้นอยู่กับข้อเสนอที่สโมสรลิเวอร์พูลได้รับเป็นอย่างมากเช่นกัน และผลลัพธ์ที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดในขณะนี้ก็คือนูนเญซจะออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ค่อนข้างมีโอกาสสูงอย่างมาก เนื่องจากว่าลิเวอร์พูลกำลังวางแผนที่จะทำการเซ็นสัญญากับผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้าที่สามารถเข้ามาและทำการ